เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้
วันนี้เปิดตัวกันแบบว่าแปลกนิดนึง เพราะว่าวันนี้มันเป็นวัน meeting ที่มาจัดที่ All Camp สระบุรีนะที่ชะอม มันเป็นงานของ Zane Art ซึ่งวันนี้ผมก็เอาตัวเต็นท์ Zane Art มาจอยด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ละเต็นท์ก็คือจะเป็น Zane Art รุ่นต่างๆ ซึ่งแบบว่าโอ้โหจัดเต็นท์นี่แบบว่าอลังการมาก รวมไปถึงยังมีตัว Snow Peak หรือจะเป็น Sabbatical นะครับ ก็เอามากางเหมือนกันนะฮะก็มาจอยกันเหมือนกันในงานนี้ ถือว่าอบอุ่นมากนะครับ ที่สำคัญคือมีเบียร์ฟรี แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าปกติแล้ว All Camp เนี่ยนะครับเขาจะไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้า แต่งานนี้คือเราพาตอนยอนเข้ามาได้ เพราะว่าพี่เจ้าของร้านก็อยู่ในกลุ่มของ Zane Art เหมือนกันนะครับ ก็เลยอนุญาตให้เราสามารถที่จะนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ตอนยอนก็เลยมาได้ ก็เลยมีโอกาสที่จะเข้ามาที่ All Camp หลาย ๆ ครั้งที่ดูรีวิวมา All Camp นี่แบบว่าโอ้หลายคนแบบรีวิวว่าดีว่าดี นะฮะ เฮ้ยมันดีจริงนะฮะชอบตั้งแต่แบบว่าเข้ามาความสะอาดนะครับอำนวยความสะดวกรวมไปถึงห้องน้ำนี่แบบว่าสุดยอดลานดีติดน้ำมีหลายโซนคือแบบว่าดีมากนะครับและที่สำคัญไม่มีอะไรที่จะดูดีไปกว่าคนที่มาร่วมงานนะครับเต็นท์จัดกันแบบว่าหรูหราอลังการมากเนี่ยคือบรรยากาศงานและสถานที่ครับ
แรกของผมเหมือนกันที่มายืนอยู่ข้างหน้านะครับ ปกติจะเป็น
ทุกคนรอคอยในส่วนแรกนะฮะเราจะแจกของรางวัลกัน โอ้โหยินดีด้วยครับผม ยินดีด้วย No gas no gas
ไม่เอาลง แอลกอฮอล์ไม่ถึงต้องเปลี่ยนแอลกอฮอล์
กินข้าวโพดอ่อนปะ
ตอนนี้แต่ละเต็นท์ก็ ประกอบอาหารกินกันที่เต็นท์ของเราก็กินชาบูครับในมื้อนี้ แล้วก็มีดนตรีคลอฟังเบาๆ
ได้เลยเนาะ
บรรยากาศรอบนี้แตกต่างกับงานแคมป์หลายๆครั้งที่ผ่านมาหรือว่าเราเริ่มรู้จักคนเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยดูแบบว่าเป็นกันเองมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ชอบมากเลยอะ
ชื่อเห็นว่าวันนี้เมื่อปีก่อนครับคนนี้มากระซิบข้าง พี่ป๊อปรู้ใช่ไหมโหถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ที่สำคัญก็คือว่ามีเบียร์ให้กินเนี่ยอนาคตอาจจะมีแบบว่างานที่เป็นแบบว่าเป็นเบียร์แล้วก็มีกางเต็นท์เนี่ยผมก็บอกว่าพี่ครับ
อันนี้ผู้ชายในเงามืดโอ้โหถ้าไม่มีไฟช่วยนี่มองไม่เห็นเลยนะ
เชิญผมเป็นคนแรกเลยนะ ให้ได้ครับ หลาย ๆ จุดที่ผมไปแล้วอ่ะรู้สึกว่า เออว่ะมันมันเป็นอย่างที่คนเขาพูดจริง ๆ อ่ะ ดีจริง ๆ แล้วมันมี จุดสำคัญเลยที่แบบว่าอยากจะนำเสนอมาก เพราะว่าวันนี้ไปสัมผัสมาแบบว่า เฮ้ย แม่งใช่อ่ะ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกที วันนี้ก็ ดูบรรยากาศในช่วงของค่ำคืนนี้ไปก่อนนะครับ ว่าเสียงดนตรีอันไพเราะแล้วก็ความอบอุ่น ในงานของเต็นท์ meeting ของ Zen Art นะครับ มันจะโอ บรรยากาศโอเค ดีขนาดไหน อืม
เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที
สวัสดีตอนเช้า กับเมื่อวานที่ สนุกแล้ว <laughs> ไม่ได้รางวัลอะไรเลย <laughs> มันเป็นเรื่องปกติของพวกเรานะ
ที่เราจะไม่ได้อะไรเลย
อืม
<laughs>
งานก็โอเค สนุกดี งานสนุก
ที่อบอุ่น
อืม เพลงฟังสบายสบายชิวๆ ชอบ อันนี้เราก็ สั่งไข่กระทะมากินกันที่นี่เขามีอาหารขายนะ เมื่อวานเราก็กินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อที่นี่ได้หมดเลย มีร้านค้าขายอาหารขายเครื่องดื่มมีหมดทุกอย่าง
อาหารเครื่องดื่ม
เราไม่ต้องซื้อ เตรียมอะไรมาเลยคือซื้อที่นี่ได้หมดเลย นะ ที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละสามร้อยบาทนะครับ ลานกางเต็นท์ก็ กว้างนะมีทั้งโซน มีโซนริมน้ำเล่นน้ำได้ลำธารน้ำตกนะครับ แล้วก็เป็นแบบโซน ปกติทั่วไปริมอยู่ริมบ่อน้ำนะ ก็เข้ามาก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้หมดเลย เลือกกางได้เลยว่าตรงไหนส่วนใหญ่คนจะชอบไปกางตรงริมน้ำแต่มากกว่า จุดเด่นของที่นี่เลยอ่ะตั้งแต่ที่ผมเข้ามาเนี่ยคือนอกจากแบบ เออมันมี กิจกรรมอะไรให้เล่นพวกกิจกรรมทางน้ำพวกอะไรพวกเนี้ยมันยังไม่น่าสนใจเท่าห้องน้ำที่นี่เลยนะห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำที่ไม่ได้หรูแต่ดูมีสไตล์มากอะถ้ากางเต็นท์ในราคาเนี้ยห้องน้ำนี่ห้องตัวห้องอาบน้ำแยกกันนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นห้องอาบน้ำก็มีทั้งเป็นแบบว่า
มีทั้งห้องน้ำอย่างเดียวแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ
เออ ห้องห้องน้ำชายไม่รู้ห้องน้ำหญิงมีหรือเปล่า
เป็นห้องชักโครกอย่างเดียวไงชักโครกอย่างเดียวแยกกันสองห้องแล้วก็ห้องน้ำหญิงก็เป็นห้องอาบน้ำกับชักโครกสามห้อง
เออ แต่มันมีห้องที่แบบว่าเป็นอาบเหมือนแบบ เป็นผ้าม่านปิดอ่ะ มันดูแบบว่าเป็น
ของผู้หญิงไม่มีมั้ง
เออ ออกจะเป็นสไตล์แบบว่า ธรรมชาติธรรมชาติอ่ะ ประตูใช้เป็นผ้าม่านเอานะฮะแล้วก็เรียกง่ายว่ามันมันจะเกือบจะโอเพนอยู่แล้วอ่ะ <laughs> เออชอบอ่ะห้องน้ำที่เนี่ย ดีที่สำคัญคือสะอาดมากครับ และที่ล้างจานก็มีเตาไมโครเวฟให้ อย่างเงี้ย
มีน้ำยาล้างจานเนี่ย
อำนวยความสะดวกให้มีน้ำยาล้างจานมีอะไรให้หมดเลยห้องน้ำก็มีสบู่มีอะไรให้ด้วยครับในราคาที่เก็บค่ากางเต็นท์อย่างนี้นะ มีน้ำให้กินฟรีนะกดน้ำกินฟรีอ่ะ แต่ที่เนี้ย ไม่ได้ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับเฉพาะ
เพราะเราเป็นงาน meeting
อืมแค่เป็นงาน meeting
ถ้าเกิดเหมาลานเขาจะให้อนุญาตเอาเข้าไงตรงเนี้ยเขาไม่ได้เหมาลานเนี่ย ไม่ได้มาเนี่ย อ๋อ
เห็นหลายๆคนรีวิวมาว่าดีอย่างงู้นดีอย่างงี้นะเราเข้าไม่ได้ไงตอนย้อนเข้าไม่ได้รอบนี้เรามีโอกาสได้มาแล้วถือว่าโอเคเลยอะ เป็นอย่างที่ ทุกคน
รีวิว
รีวิวหลายคนมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกหลายรอบมากที่เนี่ย ใช้แอร์เคลื่อนที่ได้ด้วยไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู ใช้ได้เลยไม่ต้องกลัวไฟตก สำหรับที่นี่โทรศัพท์อาจมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับแต่เขาจะมี Wi-Fi ไว้ให้ ก็อำนวยความสะดวกให้เราถือว่าโอเค ถ้าใครจะมาที่นี่ก็แนะนำอีกหนึ่งที่เลย All Camp สระบุรี ดีมาก
แน่ใจ พรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที